สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาศึกษาการดำเนินการเกี่ยวกับตัวแปรประเภทตัวอักษรกันครับ การกำหนดค่าตัวแปรประเภทตัวอักษรให้กับตัวแปรใดๆในภาษา Python ทำได้ตามชื่อคำสั่งที่ผมวางไว้ใน editor ของผมครับ ในบรรทัดแรกเนี่ย เราจะให้ a เท่ากับเครื่องหมายคำพูด x แล้วก็แล้วก็เครื่องหมายคำพูดปิดครับ สิ่งนี้หมายความว่าเราให้ตัวแปร a เนี่ยเก็บค่า x ที่เป็นตัวอักษรเอาไว้ ในบรรทัดถัดมาเนี่ยครับ เราให้ตัวแปร b เนี่ยเท่ากับ apostrophe แล้วก็ y แล้วก็ apostrophe อันนี้ก็หมายความเช่นเดียวกับกรณีของบรรทัดแรกครับ คือเก็บตัวแปร y ที่เป็นตัวอักษรเนี่ยไว้ในตัวแปร b ครับ คืออันนี้คือเก็บค่าของตัวอักษร y เนี่ยไว้ในตัวแปร b ครับ ต่อมาเนี่ยตัวอักษรที่เราเก็บไว้ในตัวแปรใดเนี่ยอาจจะเป็นชุดของตัวอักษรก็ได้ เช่นในกรณีของบรรทัดถัดมาเนี่ยเราให้ c เท่ากับเครื่องหมายคำพูด แล้วก็ this is a sentence แล้วก็หมายคำพูดปิด อันนี้หมายความว่าให้เราเก็บประโยคนี้ไว้ในตัวแปร c ครับ และในทำนองเดียวกันเราก็แทนที่จะใช้เครื่องหมายคำพูดเราก็ใช้เครื่องหมาย apostrophe ก็ได้ แล้วแต่ว่าจะถนัดใช้แบบไหนครับ อันนี้ก็เก็บไว้ในตัวแปรที่ชื่อว่า d หลังจากนั้นน่ะเราลองปริ้นค่าพวกนี้ออกมาดูโดยใช้คำสั่ง print นะครับทบทวนคำสั่ง print นิดนึงก็คือในช่องหลังจากที่มีวงเล็บกลมเปิดแล้วนะครับ ผมใส่เครื่องหมายคำพูดแล้วก็บอกว่า a เท่ากับด้วยเครื่องหมายคำพูด สิ่งนี้หมายความว่าให้เราพิมพ์คำพูดว่า a เท่ากับเนี่ยออกทางหน้าจอ หลังจากนั้นเรามีเครื่องหมายคอมมาคั่น แล้วก็ตัวแปร a แล้วก็เครื่องหมายคอมมาปิดอ่าเครื่องหมายคั่นอีกตัวหนึ่ง หมายความว่าให้เราพิมพ์ค่าของ a ออกทางหน้าจอครับ ส่วนกรณีของ b c d ก็เหมือนกัน เราลองทดสอบรันดูครับ นะครับ ในบรรทัดสุดท้ายของผลลัพธ์นะครับ ก็จะได้ว่า a เนี่ยเท่ากับ x แล้วก็ b เท่ากับ y ส่วน c ก็เท่ากับ this is a sentence ส่วน d ก็เช่นเดียวกันครับ ต่อมาเราจะมาดูการดำเนินการง่ายสุดสำหรับตัวแปรประเภทตัวอักษรครับ คือการเอาตัวอักษรมารวมกัน ตามที่ปรากฏใน editor ของผมอะครับ คือผมให้ x เนี่ยเท่ากับเครื่องหมายคำพูด แล้วก็ year แล้วก็เครื่องหมายคำพูด หมายความว่าผมให้ตัวแปร x เนี่ยเก็บคำว่า year เอาไว้ ซึ่งแน่นอนอันนี้ x ก็เป็นตัวแปรประเภทตัวอักษรหรือว่า string ครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมก็ให้ตัวแปร y เนี่ยเก็บคำว่า สองพันยี่สิบสอง ในลักษณะที่เป็น ตัวอักษรเอาไว้ ที่บอกว่าเป็นตัวอักษรเพราะว่า สองพันยี่สิบสอง เนี่ยอยู่ในเครื่องหมายคำพูด เพราะนั้นตัวแปร y ก็จะเป็นตัวแปรเพศตัวอักษรหรือ string เหมือนกัน ต่อมาบรรทัดถัดมาเนี่ย ผมให้ z เนี่ย เท่ากับ สองพันยี่สิบสอง เลย เนื่องจาก สองพันยี่สิบสอง เนี่ยไม่ได้อยู่ในเครื่องหมายคำพูด เพราะนั้นน่ะ z ก็จะเก็บค่าตัวเลข สองพันยี่สิบสอง เอาไว้ z เนี่ยก็จะเป็นตัวแปรเพศตัวเลขครับ ต่อมาผมลองเอา x บวกกับ y แล้วก็เก็บไว้ในตัวแปรชื่อว่า a แล้วก็ปริ้นออกมาเป็นค่าออกมาทางหน้าจอ ตอน มาทัดรองสุดท้ายเนี่ยผมเอาให้ a เนี่ยเท่ากับ x แล้วก็บวกเครื่องหมายคำพูด ช่องว่างแล้วก็หมายคำพูด แล้วก็บวกกับ y หมายความว่าแทนที่ผมจะเอา x นะครับ ซึ่งเก็บคำว่า year ไว้ แล้วก็ y เนี่ยซึ่งเก็บคำว่า สองพันยี่สิบสอง เอาไว้เนี่ยมาต่อกันเลย ผมแทรกช่องว่างไว้ระหว่างสองคำนี้ด้วย ซึ่งจะดูผลลัพธ์การรันครับ เขียนว่าบรรทัดรองสุดท้ายของผลลัพธ์เนี่ยครับ ก็คือ จะพิมพ์คำว่า year สองพันยี่สิบสอง ออกมาติดกันเลย เพราะว่าเราเอา x บวกกับ y เลยคำว่า year กับคำว่า สองพันยี่สิบสอง ก็จะเอามาต่อกันเลย แต่ว่าบรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็จะมีช่องว่างระหว่างคำว่า year กับ สองพันยี่สิบสอง เพราะว่าในการที่เราตอนที่เราเอา x มาบวกกับ y เนี่ยเรา บวกช่องว่างคั่นกลางไว้ด้วยครับ ต่อมาเรามาลองทดสอบดูกันครับว่าถ้าเราเอาตัวแปร x เนี่ยที่เป็นตัวอักษรเนี่ยไปบวกกับตัวแปร z ซึ่งตอนนี้ตัวแปร z เป็นตัวเลขนะครับ ผลการบวกจะเป็นยังไง ซึ่งเราเอาผลการบวกเนี่ยเก็บไว้ในตัวแปร b ครับลองดู เนี่ยครับจะเห็นได้ว่า Python เนี่ยจะขึ้น error ขึ้นมา ทั้งนี้เพราะว่าตัวแปร x เนี่ยเป็นตัวอักษร แต่ตัวแปร z เนี่ยเป็นตัวเลข ตัวเลขกับตัวอักษรเนี่ยเอามาดำเนินการภายใต้การบวกเนี่ยทำไม่ได้ครับ การดำเนินการภายใต้การบวกต้องเป็นตัวอักษรบวกกับตัวอักษร หรือไม่ก็ตัวเลขบวกกับตัวเลขครับ ในการที่จะเอาตัวแปร x กับตัวแปร z เนี่ยครับที่เป็นตัวอักษรตัวเลขมารวมกันเนี่ยเราต้องแปลงตัวแปรตัวใดตัวหนึ่งให้ให้เป็นตัวแปรชนิดเดียวกับตัวแปรที่เหลือ เช่นในตัวอย่างเนี่ยครับเราแปลงตัวแปร z ให้กลายเป็นตัวแปรตัวอักษร โดยใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า str ครับ เพราะฉะนั้นประโยคใหม่ที่ผมใส่ลงไปคือ b เท่ากับ x แล้วก็บวกกับ str แล้วก็ z ซึ่งในกรณีเนี่ยภายใต้ฟังก์ชัน str เนี่ย z เวลาเอา z ใส่เข้าไปนะครับ ก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นตัวอักษร ซึ่งเราจะมาดูว่าผลลัพธ์เป็นยังไง แต่เราต้องลองพิมพ์ออกมาครับลองรันดูครับนะครับ ก็จะได้คำว่า year สองพันยี่สิบสอง ออกมา ก็คือเราสามารถบวกตัวแปร x กับตัวแปร z ได้ แต่ว่าแน่นอนต้องแปลงตัวแปร z เนี่ยให้กลายเป็นตัวอักษรก่อนถึงจะทำได้ ต่อมาเนี่ยครับ ถ้าเราจะต้องการเก็บตัวอักษรหรือชุดตัวอักษรที่มีความซับซ้อน เช่นเป็นประโยคหลายประโยค แล้วก็อยู่หลายบรรทัดเนี่ยครับ เราสามารถทำได้โดยการใช้เครื่องหมายคำพูด สาม อัน ตามที่ปรากฏใน editor ของผมครับ ก็คือประโยคแรกเราก็บอกว่า วิวเนี่ยเป็น manager ต่อมาเราก็บอกว่าอายุของเขาเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็พูดถึงเงินเดือนของเขาแบบนี้ครับ ซึ่งประโยคพวกนี้อยู่เห็นว่าอยู่คนละบรรทัด ซึ่งการจะเก็บชุดตัวอักษรพวกนี้ไว้ในตัวแปรหนึ่งตัวครับ เราก็จะเริ่มต้นด้วยการเครื่องหมายคำพูดสามตัวนะครับ แล้วก็ปิดประโยคทั้งหมดปิดชุดตัวอักษรทั้งหมดด้วยคำพูดสามตัวเหมือนกันครับปริ้นออกมาดูครับนะครับเห็นได้ว่าก็จะปริ้นออกมาเป็นสามประโยคแล้วก็อยู่สามบรรทัดแบบนี้ครับ แบบต้นฉบับที่เราใส่ไว้ในเครื่องหมายคำพูดเลยครับ เนื่องจากตัวแปรประเภทตัวอักษรเนี่ยครับไม่ได้เก็บค่าตัวอักษรไว้แค่หนึ่งตัว แต่สามารถเก็บได้เป็นประโยคหรือว่าหลายประโยคเลยตามตัวอย่างที่เราได้แสดงไปครับ ดังนั้นการที่จะเข้าถึงตัวอักษรแต่ละตัวที่อยู่ในตัวแปรประเภทตัวอักษรครับ เราจะทำยังไง การจะเข้าถึงตัวอักษรแต่ละตัวที่อยู่ในตัวแปรตัวอักษรเนี่ยเราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าดัชนีครับ ดังตัวอย่างที่ปรากฏใน editor ของผมครับบรรทัดรองสุดท้ายเนี่ยเรากำหนดให้ A เป็นตัวแปรประเภทตัวอักษรที่เก็บประโยคว่า this is a sentence ไว้ครับ เสร็จแล้วบรรทัดรองสุดท้ายอ่าบรรทัดสุดท้ายเนี่ยครับ เราจะพิมพ์ค่า A วงเล็บเหลี่ยมศูนย์วงเล็บเหลี่ยมปิด แล้วก็ A วงเล็บเหลี่ยมหนึ่งแล้วก็วงเล็บเหลี่ยมปิดครับ ตัวเลขศูนย์กับหนึ่งเนี่ยคือเป็นดัชนีที่ชี้ไปถึงตัวอักษรตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองในตัวแปร A ครับดัชนีในภาษา Python เนี่ยจะเริ่มจากศูนย์เพราะฉะนั้น A ศูนย์เนี่ยจึงหมายถึงอักษรตัวที่หนึ่งและ A หนึ่งเนี่ยจึงหมายถึงอักษรตัวที่สองเราลองดูผลลัพธ์กันครับนะครับ ก็จะเป็นตัวอักษรว่าตัว T กับตัว H ซึ่งเป็นอักษรตัวแรกกับตัวที่สองในประโยคของเราออกมาครับ ต่อมาเนี่ยในบางกรณีนะครับ ตัวแปรของเราเนี่ยอาจจะเก็บตัวอักษรไว้จำนวนมากเลย อาจจะเก็บไว้หลายประโยค เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเป็นการสะดวกกว่าที่จะระบุตำแหน่งของตัวอักษรจากตำแหน่งท้ายครับ ซึ่งการระบุตำแหน่งของตัวอักษรจากตำแหน่งท้ายเนี่ยเราจะใช้ดัชนีที่ไม่ที่มีเครื่องหมายเป็นลบ คือ A วงเล็บเหลี่ยมลบหนึ่งวงเล็บเหลี่ยมเนี่ยจะหมายถึงตัวอักษรตัวสุดท้ายที่เก็บไว้ใน A แล้วก็ A วงเล็บเหลี่ยมลบสองเนี่ยก็คือจะหมายถึงอักษรตัวรองสุดท้ายที่เก็บไว้ใน A ครับ ลองรันดูครับนะครับ ตัวอักษรตัวสุดท้ายคือจุด full stop และตัวอักษรรองสุดท้ายคือ E มาจากคำว่า sentence ครับ ต่อมาเนี่ยถ้าเราต้องการเข้าถึงตัวอักษรที่อยู่ในตัวแปร A เนี่ยเป็นช่วง เราสามารถใช้สัญลักษณ์โคลอนช่วยครับ ตามที่ปรากฏใน editor ของผมครับ เราจะ print A วงเล็บเหลี่ยมหนึ่งโคลอนห้าวงเล็บเหลี่ยมปิด อันนี้หมายความว่าเราจะ print ตัวอักษรตัวที่สองถึงห้าครับ ในตัวแปร A ออกมาลองรันดูครับนะครับ ตัวอักษรตัวอักษรที่หนึ่งเนี่ยคือ T ใช่ครับ เราไม่ปริ้นเราปริ้นตัวอักษรตัวที่สองคือ T อ่าคือตัว h แล้วก็ตัวอักษรตัวที่สามคือ i ตัวอักษรตัวที่สี่คือ s แล้วตอนตัวอักษรตัวที่ห้าก็คือตัวว่างครับ ก็คือตัว space นี่ก็คือเป็นการปริ้นตัวอักษรออกมาเป็นช่วง ในกรณีคืออักษรตัวที่สองถึงห้าครับ ต่อมาเนี่ยถ้าเราต้องการปริ้นตัวอักษรตัวแรกถึงตัวที่ห้าครับ เราก็ใช้โค้ดตามที่แสดงตามบรรทัดสุดท้ายครับ ก็คือเราไม่ต้องใส่ตัวเลขศูนย์ในก่อนเครื่องหมายโคลอนนะครับ ก็เป็น a วงเล็บเหลี่ยม แล้วก็โคลอนแล้วก็ห้าเลย นะครับ ก็จะปริ้นตัวอักษรตัวที่หนึ่งถึงห้าออกมา ต่อมาเนี่ยถ้าเราต้องการจะปริ้นตัวอักษรตั้งแต่ตัวที่สองจนจบเนี่ยแล้วก็ใช้โค้ดตามที่ปรากฏในบรรทัดสุดท้ายของ editor ครับ ก็เกิดเป็น print a วงเล็บเหลี่ยม แล้วก็หนึ่งโคลอน แล้วก็ไม่ต้องใส่ค่าอะไร ก็เป็นวงเล็บเหลี่ยมปิดนะครับ index หนึ่งหมายถึงว่าเราพิมพ์ตั้งแต่อักษรตัวที่สองครับ ต่อมาเราก็จะมาพูดถึงฟังก์ชันที่น่าสนใจสำหรับการจัดการเกี่ยวกับตัวแปรชนิดตัวอักษรครับ ตามที่ปรากฏใน editor ของผมครับสองบรรทัดสุดท้าย บรรทัดรองสุดท้ายเนี่ยจะมีคำสั่งว่า a จุด upper ครับ แล้วก็บรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็คือ a จุด lower ในบรรทัดรองสุดท้ายเนี่ย upper หมายความว่าในการแสดงผลตัวเนี่ยเราจะเปลี่ยนตัวแปรเป็นตัวอักษรทุกตัวที่อยู่ใน a เนี่ยให้กลายเป็นตัวอักษรพิมพ์ใหญ่ เสร็จแล้วเนี่ย lower หมายความว่าในการแสดงผลตัวเนี่ยเราจะเปลี่ยนตัวอักษรทุกตัวที่อยู่ใน a เนี่ยให้กลายเป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับ ก็ลองทดสอบดูครับเห็นได้ว่าในบรรทัดรองสุดท้ายสำหรับผลการรันเนี่ยครับก็คือจะเป็นตัวอักษรตัวใหญ่หมด reset a sentence แล้วก็บรรทัดรองบรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นตัวอักษรตัวเล็กหมด ต่อมาเนี่ยเราจะมาศึกษาว่าเราจะแทนตัวอักษรบางตัวในประโยคของเราเนี่ยด้วยตัวอักษรตัวอื่นๆได้อย่างไรครับซึ่งในภาษา Python เนี่ยเราใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า replace ซึ่งในบรรทัดที่สามก่อนบรรทัดสุดท้ายเนี่ยครับก็จะมีคำสั่งว่า a จุด replace แล้วก็วงเล็บเปิด แล้วก็มี h อยู่ในเครื่องหมายคำพูด แล้วก็คอมมาแล้วก็ j ใหญ่อยู่ในเครื่องหมายคำพูด สิ่งนี้หมายความว่าให้เราแทนตัวอักษร h ครับที่อยู่ในประโยคที่เก็บไว้ใน a เนี่ยด้วยตัวอักษร j ใหญ่ครับการดำเนินการของฟังก์ชัน lower upper แล้วก็ replace นะครับจะดำเนินการสำหรับตัวผลลัพธ์ที่ได้ออกมาครับแต่จะไม่ไปเปลี่ยนค่าใดๆกับตัวแปร x เอ้ยตัวแปร a ซึ่งเป็นตัวแปรต้นทางของเราครับเพื่อยืนยันสิ่งนี้ในบรรทัดรองสุดท้ายนะครับเราก็จะลองเปลี่ยนตัวอักษร h เล็กเนี่ยในตัวแปร a เนี่ยให้กลายเป็นตัวอักษร h ใหญ่ดูครับซึ่งถ้าบรรทัดที่สามก่อนสุดท้ายเนี่ยตัวแปร h เล็กถูกเปลี่ยนเป็นตัวแปร j ไปแล้วเนี่ยมันไม่ควรมีตัวแปร h เหลืออยู่ใช่ไหมครับ แต่ว่าตามที่ผมบอกไปว่าคือการดำเนินการเนี่ยจะทำกับผลลัพธ์ที่ออกมา จะไม่กระทำกับตัวแปร a ที่เป็นตัวแปรต้นฉบับ เพราะนั้นเนี่ยบรรทัดรองสุดท้ายเนี่ยก็ควรจะต้องมีผลบางอย่างออกมา คือตัวแปร h เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็นตัวแปร h ใหญ่ครับ เราลองดูสองบรรทัดนี้ก่อนครับนะครับในบรรทัดที่ สาม ก่อนบรรทัดสุดท้ายเนี่ยก็ตัวตัวอักษร h นะครับในคำว่า this นะครับก็จะถูกเปลี่ยนเป็น j ใหญ่ ส่วนบรรทัดรองสุดท้ายนะครับตัวแปรที่สองเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นอ่าตัวอักษรตัวที่สองเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็น h ใหญ่ นั่นหมายความว่าตัวตั้งต้นของมันอ่ะก็ยังคงเป็น h เล็กอยู่ครับไม่ได้ถูกเปลี่ยนเป็น j ใหญ่มาถึงตัวที่สองเนี่ยจึงถูกเปลี่ยนเป็น h ใหญ่ได้ ต่อมาเนี่ยคำสั่งในบรรทัดสุดท้ายของ editor ตอนนี้ครับก็คือจะเป็นคำสั่ง split เป็นคำสั่งที่แยกชุดของตัวอักษรเราเป็นส่วนๆซึ่งในที่เนี้ย split แล้วก็เป็นเครื่องหมายคำพูดช่องว่างและเครื่องหมายคำพูด หมายความว่าเราจะ split ชุดของตัวอักษรที่เก็บไว้ในตัวแปร a เนี่ยเป็นส่วนๆ โดยใช้ช่องว่างเป็นตัวแบ่งนะครับ a เนี่ยเป็นประโยคที่เขียนว่า this is a sentence นั่นหมายความว่าช่องว่างที่อยู่ในตัวแปร a เนี่ยก็จะเป็นช่องว่างระหว่าง this กับ is ใช่ไหมครับ แล้วก็ช่องว่างระหว่าง is กับ a แล้วก็ช่องว่างระหว่าง a กับ sentence ก็เป็นด้วยการเขียนประโยคภาษาอังกฤษธรรมดา เพราะฉะนั้นนะตัวแปร a เนี่ยชุดของตัวอักษรตัวแปร a ก็จะถูกแยกมาเป็น this แล้วก็ is แล้วก็ a แล้วก็ sentence ตามที่ปรากฏเนี่ยครับนะครับเห็นว่าประโยคเนี่ยถูกแยกเป็นคำว่า this แล้วคั่นด้วยคอมมาแล้วก็ is แล้วคั่นด้วยคอมมาแล้วก็ a แล้วก็คั่นด้วยคอมมาแล้วก็ sentence ตัวแปรประเภทนี้นะครับที่ค่าของตัวแปรเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งตัวแล้วถูกคั่นด้วยคอมมาเนี่ยจะเป็นตัวแปรประเภท list ซึ่งเราจะได้ศึกษากันต่อไปครับในวิดีโอหน้าครับ ต่อมาเนี่ยถ้าเราต้องการจะเข้าถึงตัวอักษรทุกตัวที่อยู่ในประโยค หรือว่าชุดของตัวของตัวอักษรที่เก็บไว้ในตัวแปร a นะครับ โดยที่เราต้องการเข้าถึงแบบเป็นลำดับเลย ก็คือเข้าถึงตั้งแต่ตัวแรกตัวที่ สอง ตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ ไปจนถึงตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะใช้ for loop ในการที่จะมาดำเนินการสำหรับสิ่งนี้ครับ for loop เนี่ยหรือเป็นการทำซ้ำโดยใช้keyword ว่า for นะครับ ก็จะมีรูปแบบการใช้แบบนี้ ก็จะเริ่มต้นที่คำว่า for นะครับ แล้วก็เว้นวรรคก็ xi แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ in แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ a แล้วก็ colon เป็นการปิดประโยคสำหรับ for ครับ ต่อมาเนี่ยความหมายก็คือ xi แล้วก็ in แล้วก็ a หมายความว่าการทำซ้ำ for นะครับ จะวนค่า xi เนี่ยทุกตัวที่อยู่ใน a in ก็คือในครับ in a ก็คือใน a xi เนี่ยจะถูกพิจารณาทีละขั้นทีละขั้น โดยเริ่มตั้งแต่ตัวอักษรตัวแรกจนถึงจนถึงตัวอักษรตัวสุดท้ายที่อยู่ใน A แล้วการดำเนินการเนี่ยจะเป็นยังไงสำหรับ for loop เนี่ยจะต้องมีบล็อกที่อยู่ใน for loop ด้วย ซึ่งบล็อกอันนี้จะเป็นชื่อคำสั่งที่เราต้องการทำซ้ำซึ่งในเนี้ยจะเห็นว่าบล็อกของเราเนี่ยในอีกหนึ่งคือบล็อกเนี่ยก็คือเราต้องเว้นย่อหน้าให้ต่างจาก for ก็คือย่อหน้า มากกว่า for นั่นเอง ซึ่งในบล็อกของเราเนี่ยบล็อกของ for เนี่ยก็คือจะเป็นคำสั่งที่ให้ print ค่าของ xi ออกมา ขั้นตอนนี้ที่ Python จะดำเนินการก็คือ พอเจอประโยคว่า for เนี่ย Python เนี่ยก็จะให้ xi เนี่ยเท่ากับตัวอักษรตัวแรกที่อยู่ใน A หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาดำเนินการตามคำสั่งที่อยู่ในบล็อกของ for ก็คือพิมพ์ค่าของ xi ออกมา เพราะฉะนั้นน่ะก็จะพิมพ์ค่าตัวอักษรตัวแรกที่อยู่ใน A ออกมา หลังจากนั้นเนี่ย for ก็จะทำการเช็คว่าตัวอักษรตัวเนี้ยถึงตำแหน่งสุดท้ายของ A หรือยัง คือเป็นตำแหน่งเป็นตัวอักษรตัวท้ายของ A อย่าง ถ้ายังเนี่ย i เนี่ยก็จะเก็บก็จะเท่ากับค่าของตัวอักษรตัวถัดไปที่อยู่ใน A หลังจากนั้นเนี่ย for เนี่ยก็จะมาดำเนินการคำสั่งที่อยู่ในบล็อกก็คือ print xi ออกมา เพราะฉะนั้น xi ที่ print ออกมาเนี่ยก็จะเป็นอักษรตัวที่ สอง แล้วก็ for ก็จะเช็คว่าไอตัวอักษรตัวที่สองเนี่ยคือตัวตัวอักษรตัวสุดท้ายของ A หรือยัง ถ้ายังเนี่ยก็ให้ xi นะครับเท่ากับตัวอักษรตัวที่ สาม ที่อยู่ใน A ไปเรื่อยๆครับ เราก็ลองดูว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับ ก็จะปริ้นออกมาตามลำดับของตัวอักษรที่อยู่ใน A เลยก็คือนะครับก็คือ T D T H I S นะก็เป็นตามลำดับมาแล้วแล้วก็เว้นวรรคเป็นช่องว่างครับนะ I S แล้วก็เว้นวรรคลงมาเป็นตามลำดับนี่คือการเข้าถึงตัวอักษรที่อยู่ใน A ทุกตัวตามลำดับครับ ต่อมาเนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่าตัวแปร A ของเราซึ่งเป็นตัวแปรตัวอักษรเนี่ยเก็บตัวอักษรได้กี่ตัว เราก็ทำได้โดยใช้คำสั่ง len ครับ ซึ่งคำสั่ง len เนี่ยจะบอกว่า a เนี่ยตัวแปร a เนี่ยมีความยาวเท่าไหร่ ซึ่งความยาวของตัวแปร a ก็คือจำนวนตัวอักษรที่เก็บไว้ในตัวแปร a นั่นเองครับ เราลองแสดงผลออกมาดูครับนะครับ ก็จะมี สิบเก้า ตัวอักษร ต่อมาเนี่ยเพื่อเป็นตัวอย่างในการทำซ้ำนะครับ เราก็จะแสดงวิธีการเข้าถึงตัวอักษรที่อยู่ในตัวแปร a เนี่ยตามลำดับอีกรูปแบบหนึ่งครับ ในชุดคำสั่งที่เพิ่งใส่เข้าไปใน editor ของผมครับ ก็คือเราให้ xi เนี่ยเท่ากับ len ของก็คือความยาวของตัวแปร a ซึ่งก็คือเท่ากับจำนวนตัวอักษรนั่นเองครับ ก็คือให้ xi เนี่ยเท่ากับจำนวนตัวอักษรที่อยู่ใน a ต่อมาเนี่ยเราให้ ix นะครับเท่ากับ range แล้วก็วงเล็บเปิดแล้วก็ xi แล้วก็วงเล็บปิดคำสั่ง range หรือฟังก์ชัน range จะเป็นการสร้างชุดของตัวเลขจำนวนเต็มครับ ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึงในกรณีในกรณีนี้ก็คือ xi ลบหนึ่งนั่นคือตัวแปร ix นะครับ ก็จะเป็นชุดของตัวเลขตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สิบแปด เพราะว่าจำนวนตัวอักษรที่อยู่ใน A เนี่ยมี สิบเก้า ตัวอักษร ตามที่ผมได้กล่าวไปว่าดัชนีใน Python เนี่ยเริ่มจาก ศูนย์ เพราะนั้นนะ ix เนี่ยก็จะเป็นชุดของตัวเลขที่ถูกสร้างขึ้นมาจากฟังก์ชัน range นะครับตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบแปด ซึ่ง range เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ใช้ในการสร้างตัวแปรประเภท list ขึ้นมา ซึ่งเราจะได้กล่าวถึงในครั้งหน้าครับ ต่อมาเนี่ยเรามาใช้คำสั่ง for ดูครับสำหรับการทำซ้ำเหมือนเดิมก็คือเริ่มต้นที่ for แล้วก็เว้นวรรคแต่ตอนเนี้ยตัวแปรของเราคือจะเป็น i แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ in แล้วก็ ix นั่นหมายความว่าการทำซ้ำของเราเนี่ยจะรันทุกค่าของ i เนี่ยที่อยู่ใน ix ซึ่งก็คือ i ตั้งแต่ ศูนย์ จนถึง สิบแปด นั่นเอง แต่แล้วบล็อกในบล็อกของ for นะครับ เราก็จะให้ print ค่าของ i แล้วก็ a ตัวที่ i ออกมาครับ ก็คือ a วงเล็บเหลี่ยม แล้วก็ i ลองดูว่าผลลัพธ์เป็นยังไงครับ นะครับ ก็คือการทำซ้ำวนลูปแบบนี้ครับ ก็จะปริ้นค่า i ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สิบแปด เห็นได้ว่า i เท่ากับ สิบแปด เนี่ยก็คือจุด full stop ก็คือเป็นตัวอักษรตัวสุดท้ายที่อยู่ในประโยค this is a sentence จุดนะครับ ที่เก็บไว้ในตัวแปร a นั่นเอง ที่แสดงตัวอย่างนี้ก็คือจะให้เห็นตัวอย่างง่ายๆของการใช้อ่า for loop ครับ ต่อมาเราจะทดสอบว่าชุดของตัวอักษรที่เราสนใจเนี่ยมีอยู่ไหมในประโยคหรือว่าชุดตัวอักษรที่เก็บในตัวแปรอื่นๆครับเรามาลองดูตัวอย่างดีกว่าครับ ตอนเนี้ยในไปบรรทัดที่สามรองจากสุดท้ายเนี่ยครับ ก็คืออ่าในบรรทัดที่สามจากบรรทัดสุดท้ายเนี่ยผมให้ตัวแปร b เนี่ย เป็นชุดของตัวอักษรก็คือ the ครับถ้ารองสุดท้ายเนี่ยผมใช้คำสั่งว่า b in a หมายความว่าถ้ามีคำว่า the อยู่ใน a มันก็จะให้ค่าจริงออกมา ถ้าไม่มีก็จะให้ค่าเท็จออกมาส่วนบรรทัดสุดท้ายเนี่ยจะสลับกันคือถ้ามีคำว่า the อยู่ใน a เนี่ยก็จะให้ค่าเท็จออกมา แต่ว่าถ้าไม่มีเนี่ยก็จะให้ค่าจริงออกมา ก็คือเป็น not in นะครับ ประโยครองสุดท้ายคือเป็น in ประโยคสุดท้ายคือ not in เราลองดูว่าผลลัพธ์เป็นยังไงครับ ในตัวแปร a ของเราเนี่ยคือจะประโยคเดิมก็คือ this is a sentence ซึ่งในเนี้ยไม่มีคำว่า the ใช่ไหมครับ เพราะนั้นเนี่ยในชุดคำสั่งสุดท้ายรองสุดท้ายนะครับคือให้เช็คว่ามีคำว่า the be in a หรือเปล่า ก็คือเช็คว่ามีคำว่า the อยู่ในประโยคที่เก็บไว้ใน a หรือเปล่า ซึ่งไม่มี เพราะนั้นเนี่ยผลลัพธ์คือได้ false ออกมา เสร็จแล้วเนี่ยในคำสั่งสุดท้ายของเราเนี่ยคือเราเช็คว่ามีคำว่า the คำว่า the ไม่ได้อยู่ในประโยคที่เก็บไว้ใน a ใช่หรือไม่ ใช่ มันไม่ได้อยู่ เพราะนั้นเนี่ยมันถึง return ค่าจริงออกมาคือ true ครับก็การดำเนินการเบื้องต้นสำหรับตัวแปรประเภท string ครับก็น่าจะมีอยู่เท่านี้ครับ ในครั้งหน้าเราก็จะได้พูดถึงตัวแปรที่มีความใกล้เคียงกับ string ก็คือเป็นตัวแปรที่เก็บค่าของปริมาณต่างๆ ที่เราสนใจนะไว้มากกว่า หนึ่ง ค่าในตัวแปรตัวแปรเดียว ซึ่งก็คือตัวแปร list ครับสำหรับในวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ